สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูพานะคะ ในชั่วโมงออนไลน์ครั้งที่ สิบสี่ นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของสัญลักษณ์มือแบบ hand sign นะคะ แล้วก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์มือนะคะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับว่าโน้ตของดนตรีเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมดกี่เสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องโน้ตกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโน้ตในดนตรีนะคะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเสียงนะคะ เราได้เรียนรู้ผ่านสีไปแล้วนะคะ ว่าโน้ตแต่ละสีเนี่ยแต่ละเสียงเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะอ่าเสียงแรกนะคะคือเสียงโดนะคะ โดคือสีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็เสียงที่สองเนาะ เรค่ะ เรคือสีส้ม ต่อไปเสียงที่สามค่ะ มีคือสีเหลืองนะคะ แล้วก็ เสียงที่สี่นะคะ ฟาครูพาให้เป็นสีเขียวนะคะ เสียงที่ห้าโซนะคะ แล้วก็เสียงที่หกนะคะคือลานะคะ แล้วก็เสียงสุดท้ายค่ะ เสียงที่เจ็ดคือเสียงทีนั่นเองนะคะ พอเรารู้จักเกี่ยวกับเรื่องของตัวโน้ตไปแล้วนะคะ ว่าโน้ตเขามีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเสียงนะคะ สัปดาห์นี้นะคะครูพาจะให้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์มือแบบ hand sign เนาะเกี่ยวกับเสียงดนตรีนะคะ เสียงแรกเลยครูพาจะให้เด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งเนี่ยเรียนรู้ไปทั้งหมดสามเสียงก่อนนะคะสามเสียงแรกที่ครูพาจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ก็คือเสียงโด เร และก็มีนะคะ สัญลักษณ์มือแบบ hand sign นะคะ โดครูพาจะให้เป็นกำมือสองข้างนะคะ เรียกว่าก้อนหินก็ได้เนาะก้อนหินเนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างนะคะ เนี่ยคือให้เป็นเสียงโด โด อ่าครูพาเรียกว่าเป็นก้อนหินนะ แล้วก็เร เป็นเหมือนหลังคาบ้านเลยแหลมๆนะคะ เร แล้วก็มีเป็นสะพานนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกในเรื่องของ hand sign เนาะสามเสียง ขอทบทวนใหม่อีกรอบนึงนะ เสียงโด เสียงเรเหมือนหลังคาบ้าน แล้วก็เสียงมีเหมือนสะพานนะคะ การบ้านนะคะให้เด็กไปฝึกในเรื่องของ hand sign เนาะสามเสียงก็คือโดเรมีนะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอมาส่งครูพาด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งงานนะคะ เรายังอยู่เกี่ยวกับเรื่องการวางมือบนเปียโนเนาะ เด็กๆคะสัปดาห์ที่แล้วครูพาได้ตรวจการบ้านของเด็กๆไปแล้วเนาะ เด็กๆวางมือถูกต้อง แล้วก็บางคนก็ยังวางไม่ถูกเนาะ แต่สัปดาห์นี้ให้ลองฝึกวางมือแล้วก็กดนิ้วละสามครั้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตามไปฝึกเรื่องของการวางมือแล้วก็กดบนเปียโนทั้งห้านิ้วพร้อมกับครูพาเลยค่ะ ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งเนาะเรายังอยู่ใน เรื่องของการฝึกวางนิ้วมือนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มฝึกการวางนิ้วมือนะคะ เราต้องมารู้จักตำแหน่งนิ้วมือกันก่อนเนาะ finger one finger two finger three finger four แล้วก็ finger five นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองวางมือนะคะว่าการวางมือบนเปียโนเราวางยังไงนะคะะใช้เฟรนช์ฟรายสิวางลงไปที่พี่กระต่ายนะคะ กลางหูพี่กระต่ายแล้วก็แปลงร่าง แปลงร่างออกแบบนี้นะคะ แล้วเราจะกดทีเนี้ยสัปดาห์นี้เนี่ยครูพาจะเพิ่มในเรื่องของการอ่านโน้ตไปด้วยเนาะนิ้วโป้งครูพาจะให้เป็นเสียงโด เด็กๆกดสามครั้งเหมือนเดิมนะคะ แต่ให้ร้องเป็นเสียงโน้ตเนาะโดโดโดอ่าเอาใหม่นะคะ อีกรอบนึงนะคะ เราจะร้องเป็นเสียงโน้ตเนาะโดโดโด แล้วก็เรค่ะ นิ้วชี้ finger two เรเรเร แล้วก็มีค่ะ finger three มีมีมี แล้วก็ finger four ฟาค่ะ ฟาฟาฟาแล้วก็ finger five โซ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  ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ เด็กๆได้ฝึกในเรื่องของ hand sign โดเรมีไปแล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการวางมือทั้ง ห้า นิ้ว แล้วก็กดเปียโนนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านครูพานะ มีการบ้าน สอง ชิ้นนะคะ คือฝึก hand sign แล้วก็ฝึกการวางมือบนเปียโนทั้ง ห้า นิ้วนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านครูพานะ